บิ๊กสาวังต้านไวรุยสุพรรณดิวีชอบใส่เอวรอยเดี๋ยวเราซอยให้เอวพังบายเซมากูเต็มสีอักชาเนมไหน ว้ถ้าผมจะตายแล้วอย่ายิ้มได้ไหมอีกนิดนึงผมจะตายแล้วชวคิดนิดอีกนิดนึงผมจะตายแล้วไม่ไว้พี่ไม่ไว้แกเห็นสาวยังไงเขาสนใจคัแรกยิ้มเบาๆจ้องไปที่เขายกแก้วขึ้นมาดื่มหลบสายตางับฝีปากล่างงแรงกว่านี้งาโชนเนี่ยไปทีคำรามใส่เขาเพ่งสมาธิและไล่คันผมจองแล้วนะอ้นะ คำนางคำแทงผู้แกมแดงอ่องต้องแล้วผู้แกมอ่องต้องแล้วผู้ซองเต่าตนเต่าตนมิไผโยนแหยดเข้ารูปสมรภูปคู่รูปใบตองบ้าง